คุณรู้มั้งไหมว่าการอกหัก หรือเลิกกับแฟน แล้วมารักพ่อแม่หรือมาใกล้ชิดกับพ่อแม่มากขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ซึ่งหลายๆคนประสบปัญหา ตอนที่มีแฟนนะเกรงใจแฟน หรือมาเอาใจพ่อแม่ก็โดนกลัวพ่อกลัวแฟนว่า ว่ารักพ่อแม่มากกว่าตัวเองก็ประมาณนั้นหลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะแยะไป มีอะไรนิดหน่อยต้องแอบให้พ่อแม่หรือแอบโทรแอบอะไรต่างๆเหล่านี้ทำให้แฟนบางคนแฟนก็ เหมือนกับไปเอาใจใส่พ่อแม่มากเกินไปบางคนว่ามึงรักพ่อแม่มากไปก็ไปอยู่กับพ่อแม่ประมาณนั้นนี้ทำให้หลายคนคิดไม่ตกมันดีอันนี้ก็แฟนอันนี้ก็แม่บางคน แนวคิดนี้เป็นหาโลกแตกพอสมควร วันนี้เราจะพูดถึงว่าการอกหัก อกหักหรือเลิกกับแฟนแล้วทำให้เรารักพ่อแม่มากขึ้นหรือมีการผูกพันกับพ่อแม่มากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจหรือเกี่ยวข้องกับพ่อแม่มากขึ้นก็คือนิยามว่าก็คือคุณต้องอกหักในมิติที่สี่ มิตินี้สำคัญมิติคืออายุขัยของเรา ให้ไปค้นหาที่เว็บไซต์ ยูเลิฟ หนึ่งศูนย์แปด จะบอกคุณว่าคุณอยู่มิติที่สี่ จึงอกหักแล้วกลับมา รักพ่อแม่หรือรักครอบครัวมากขึ้น สนใจปรึกษาได้ที่สถาบัน Pojacademy สวัสดีครับ